Triple H เทียบเท่าการปลูกผมเลยเหรอ เห็นผลจริงไหม แล้วต้องทำกี่ครั้ง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ Triple H นะคะก็คือนวัตกรรมที่ทาง Dr. On เนี่ยคิดค้นขึ้นมาค่ะ เรามีทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ในเรื่องของการสะกิดตัวยาค่ะ ตัวยาที่เข้าไปบำรุงรากผมให้แข็งแรง ลดการหลุดร่วงของเส้นผม แล้วก็ทำให้เส้นผมเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็อ้วนขึ้นด้วยค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เราจะใช้ประจุไฟฟ้าเนี่ยในการผลักตัวยาเนี่ยลงไปให้ซึมลึกถึงรากผมมากขึ้นค่ะ และปิดท้ายด้วยขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ การฉายแสงสีแดงค่ะ เป็นการกระตุ้นทำให้ระบบไหลเวียนเลือดบริเวณหนังศีรษะเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของหนังศีรษะด้วยค่ะ Triple H นะคะเหมาะกับคนที่มีปัญหาผมร่วง ผมเส้นเล็ก หรือว่ามีปัญหาผมบางจากพันธุกรรมนะคะ แต่ว่าความแตกต่างกันระหว่างการปลูกผมและ Triple H เนี่ยเราใช้การแก้ปัญหาที่สาเหตุต่างกันค่ะสำหรับ Triple H นะคะเราจะใช้สำหรับคนไข้ที่ยังมีรากผมอยู่ แต่ว่ารากผมไม่แข็งแรงอ่อนแอ ผมร่วงง่าย หรือว่าผมเส้นเล็กค่ะ ส่วนการปลูกผมเนี่ยจะเป็นการเพิ่มจำนวนเส้นผมนั่นเองค่ะ